เสือแบล็คออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังจากไฟที่เคียมรันนาบาติเอาชนะอวตารพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ซึ่งหลังจากจบไฟนั้นเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เสือแบล็คที่เคยโดนผมกดน็อกในยกแรก ถ้าต้องการที่จะแก้มือก็มาได้เลยในตอนนี้ เคียมรันนาบาติกล่าวถึงเสือแบล็คหลังจากเอาชนะอวตารสานต่อสถิติชนะ ยี่สิบ ไฟ ถ้าได้แก้มือตอนนี้บอกเลยว่าสนุกแน่ๆ ล่าสุดเสือแบล็คได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า ที่ผมเงียบๆผมไม่ได้กลัวคุณ ผมแค่รอวันเวลาเอาคืนอย่างสาสม งานนี้ร้อนถึงบิ๊กบอสชาตรีแน่นอน เพราะแฟนๆคงอยากเห็นเหมือนกันว่า เสือแบล็คตอนนั้นกับเสือแบล็คตอนนี้คนละเวอร์ชั่นกันจริงไหม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง